ทำไม Wi-Fi โรงแรมถึงช้า จุดพลาดที่เจ้าของโรงแรมไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย แขกที่เข้าพักในโรงแรมนะคะ สามารถที่จะต่อ Wi-Fi ได้นะ แต่ว่าดูคลิปอะไรไม่ได้เลย โหลดอะไรก็ไม่ขึ้น หรือมีห้องประชุมสำหรับงานจัดเลี้ยง ใช้อินเทอร์เน็ตก็เน็ตหลุดตลอด ทั้งๆที่เพิ่งเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะพามาดูว่าทำไม Wi-Fi โรงแรมยังช้าอยู่ และ 3 จุดที่เจ้าของโรงแรมมักจะพลาดโดยไม่รู้ตัวค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ปัญหายอดฮิตค่ะ กับการที่วาง Access Point ผิดตำแหน่ง หลาย ๆ โรงแรมนะคะ ชอบที่จะซ่อน Access Point ไว้บนเพดานนะคะ ริมทางเดินหรือว่าหลังตู้ไฟ ซึ่งสัญญาณ Wi-Fi นะคะ ก็จะกระจายสัญญาณเป็นวงกลมไม่ใช่เส้นตรง พอมีผนังหรือว่าเหล็กมากั้นเนี่ยทำให้สัญญาณหายไปเกือบครึ่งนึงเลยค่ะ และตำแหน่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือจุดกลางของพื้นที่ค่ะ และห่างจากสิ่งกีดขวาง ข้อ 2 นะคะ ชอบแอบจะใช้เราเตอร์บ้านกับระบบงานโรงแรมค่ะเราเตอร์บ้านนะคะ เขาถูกออกแบบมาเนี่ยให้รองรับอุปกรณ์เพียงแค่ไม่กี่เครื่องเท่านั้นค่ะ 5-10 เครื่องเนี่ยก็เต็มแล้ว แต่ว่าโรงแรมนะคะ มีแขกเข้ามาใช้บริการพร้อม ๆ กันเนี่ยเป็น 10 10 ห้องเลยค่ะ อุปกรณ์รวมกันก็แทบจะเป็นร้อยอุปกรณ์แล้ว ผลก็คือระบบล่ม สัญญาณหลุดเน็ตช้า แย่หน่อยนะคะ บางห้องเนี่ยใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลย ทางแก้ของข้อนี้นะคะ ก็คือใช้เราเตอร์หรือว่า gateway ที่เป็นระดับองค์กรนะคะ ที่สามารถรองรับการใช้งานหลายอุปกรณ์ได้พร้อมๆกันค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 3 นะคะ โรงแรมไม่ยอมแยกสัญญาณ Wi-Fi ของแขกแล้วก็พนักงานออกจากกันค่ะ เวลาที่มีแขกเข้ามาใช้บริการเยอะๆ ระบบหลังบ้านอย่าง POS หรือกล้อง IP เนี่ยก็จะช้าไปด้วย แถมยังเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยอีกนะคะ ควรที่จะแยก VLAN แล้วก็ SSID ออกเป็น 2 ระบบค่ะ สรุปเลยนะคะ ปัญหา Wi-Fi ในโรงแรมเนี่ยไม่ได้เกิดจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่เกิดจากการวางระบบค่ะ วาง Access Point ผิด ใช้เราเตอร์ไม่เหมาะสม หรือว่าไม่แยกเครือข่าย ทั้งหมดนี้สามารถแก้ได้ตั้งแต่ต้นถ้าเริ่มวางให้ถูกต้องค่ะ ถ้าอยากให้ Wi-Fi ในโรงแรมของคุณแรงทั่วถึงทุกพื้นที่ ติดต่อเราได้เลยนะคะที่ Easy Network ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ จากทาง Easy Network ค่ะ และฝาก 3 ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ กับ 1. EasyNetwork.official ค่ะ 2. Network SMB Thailand ค่ะ และ 3. Easy Network Team แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ